สวัสดีครับผม มาดูเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์กันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เหรียญนี้เป็นรุ่นเสมา100 ปีนะครับผม หน้ากล่องนะครับ ก็จะสกรีนเป็นพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับผม หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมวัดห้วยด้วนนะครับจังหวัดนครสวรรค์ 2564 นะครับ ปีพ.ศ.ที่สร้างนะครับผม เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเนื้อหาของเหรียญกันนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเนื้อ ทองเหลืองนะครับผม เป็นเหรียญเสมาองค์หลวงพ่อนั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ องค์หลวงพ่อลืมตานะครับเดี๋ยวแกะซีลดูกันชัดๆนะครับ เป็นเหรียญรูปทรงเสมาห่วงหูเหรียญกลมนะครับไม่ได้เจาะรูนะครับเหรียญนี้ ด้านบนจะบรรจุอักขระ ยันมะอะอุนะครับ ที่ซุ้มด้านบน องค์หลวงพ่อนั่งขัดสมาธิเต็มองค์นะครับ จะเห็นเท้าชัดเจนนะครับผม จะเห็นนิ้วเท้านะครับ เท้า ด้านขวา อยู่ในท่าขัดสมาธิ ด้านล่างนะครับเหรียญนี้จะปั๊มเป็นพระราชมงคลนะครับ วัชราจารย์ เป็นสมณศักดิ์ของท่านนะครับ ขอบด้านข้างเป็นขอบกระหนก ตรงคอน้ำเต้าด้านในก็จะเป็นจุดเม็ดไข่ปลากลมๆนะครับเรียงตัว ขึ้นมาถึงซุ้มด้านบนนะครับ ตรงสังคติ ก็จะมีลวดลายนะครับ มีเส้นแถบนะครับเส้นแถบใหญ่ๆ ดูด้านหลังของเหรียญกันนะครับ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็น พัดยศนะครับ ที่ด้านบนปลายของพัดนะครับ จะเป็นยอดที่ มีลงลวดลายนะครับเป็น ป้องๆนะครับผม ขอบเหรียญจะเป็นขอบยกนะครับ2ชั้น เห็นชัดเจนเลยนะครับ พื้นเหรียญก็จะเป็นพื้นเหรียญเรียบๆนะครับ รายละเอียดเนื้อหานะครับตัวหนังสือที่ปั๊มลงไปด้านหลังนะครับ จะปั๊มคำว่าที่ระลึก เลื่อนสมณศักดิ์ วัดห้วยด้วน นครสวรรค์ 7 พฤษภาคม 2564 นะครับ มาดูโค้ดกันนะครับผมมีโค้ดอะไรบ้าง ก็มาดูโค้ดของเนื้อเหรียญก่อนนะครับ เป็นตัวอักษรนะครับ ภาษาไทยตัวลอลิง ลอลิงเหรียญ ที่ดูกันอยู่นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับผม เขาจะต่อโค้ดลอลิง แล้วก็จะมีโค้ดหลักๆเลย คือโค้ดหมายเลข100นะครับก็คือโค้ด100 ปีของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโมนะครับผม โค้ดต่อไปนะครับ จะเป็นโค้ดหยดน้ำนะครับ แล้วก็ จะตอกเป็น ตัวอักษรภาษาไทยนะครับ ด้านบนจะเป็นวอแหวนนะครับผม ทางด้านซ้ายจะเป็นทอธง ทางด้านขวาล่างนะครับจะเป็นทอทหาร คำเต็มก็คือวัดธารทหารนะครับผม มาดูโค้ดหมายเลข number เหรียญนะครับ โค้ดหมายเลข number เหรียญนะครับจะตอกไว้ทางด้านขวามือ อยู่ระหว่างกลางๆของเหรียญนะครับ หมายเลข number เหรียญนี้หมายเลข 2160 นะครับ ส่วนอักขระยันต์นะครับ จะปั๊มคำว่ามินะครับ อยู่ทางด้านบนทางซ้ายและขวานะครับ ของพัดนะครับผม อยู่ที่ด้านข้างของขอบนะครับ เหรียญเนื้อทองเหลืองนะครับมีอีกเหรียญหนึ่งมาให้ดูกันนะครับ เป็นทองเหลือง ผิวรุ้งนะครับ นี่เหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวมาแกะซีลก่อนนะครับแกะซีลออกก่อน ออกจากซีลจะได้ดูชัดๆนะครับอันนี้ก็เป็น เนื้อทองเหลือง ผิวรุ้งนะครับ เหรียญนี้ลักษณะ จะแตกต่างจาก เหรียญเมื่อกี้นะครับ ตรงที่ว่า ปั๊มชื่อ เป็นพระครูนิวิตปุญญกรนะครับ เป็นปั๊มลายเซ็นชื่อของหลวงพ่อนะครับผม ในลักษณะองค์ก็จะเป็นองค์นั่งขัดสมาธิเต็มองค์เหมือนกันนะครับ ตรงสังฆติก็จะมีแถบ2เส้นเหมือนกันนะครับ จะต่างกันตรง ที่ตัวหนังสือชื่อหลวงพ่อนะครับ ที่ด้านล่างขององค์นะครับผม เดี๋ยวมาดูโค้ดกันนะครับ ที่ด้านหน้าเหรียญ เหมือนกันนะครับ โค้ดของเนื้อเหรียญนะครับก็จะตอกเป็น ตัวอักษรภาษาไทยตัวลอลิงนะครับ ย่อมาจากทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลือง รายละเอียดตัวหนังสือด้านหลังนะครับมาดูกันนะครับ ที่ระลึก ฉลองอายุครบ100ปีนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนนครสวรรค์ 12 พฤษภาคม 2564 นะครับ แล้วมาดูโค้ด100 ปีนะครับก็จะตอกไว้ทาง ด้านซ้ายมือนะครับของเหรียญ อีกโค้ดหนึ่งเป็นโค้ดหยดน้ำก็เป็นโค้ดชื่อวัดนะครับ วัดธารทหารก็จะมีอักษรตัววอแหวนด้านบน ทอธงด้านซ้ายตัวทหารทอทหารอักษรทอทหารอยู่ทางด้านขวามือนะครับ หมายเลขนัมเบอร์เหรียญก็จะอยู่ทางด้านขวามือด้านบนนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเนื้อทองเหลืองผิวรุ้งนะครับ มาเทียบกันนะครับระหว่าง2เหรียญนะครับ2เหรียญซึ่งมีความแตกต่างของบล็อกนะครับผม ยังจะมีบล็อกที่เป็น ปั๊มสลับก็มีนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ ตรงชื่อหลวงพ่อใต้องค์หลวงพ่อนะครับ ด้านซ้ายมือจะเห็นว่า เป็นชื่อ พระครูนิวิตปุญญากรเป็นลายเซ็นนะครับ ส่วนเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะเป็น พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ นี่คือความแตกต่างนะครับผมของบล็อก เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับด้านหลังของเหรียญ ระหว่าง บล็อก อักขระยันต์นะครับกับบล็อกพัดยศนะครับผม ซึ่งความแตกต่างของเหรียญนะครับ แต่ละบล็อกนะครับ ต้องสังเกตนะครับว่า จะมีบล็อกสลับไหมนะครับ เนื้อหาของรุ่นนี้มีให้เล่นหลากหลายนะครับผมมีหลายเนื้อ บล็อกเท่าที่ดูนะครับ จะมีบล็อกหลังยัน บล็อก หลังพัดยศนะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็น พระครูนะครับ กับพระราชมงคลนะครับผม ก็มาให้ดูกันนะครับ เบื้องต้น2เหรียญก่อนนะครับในคลิปนี้ ส่วน รายละเอียดเนื้อหาต่างๆอะไรที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ